โอ้
ทุกคนเซ็นทรัล พาร์คนะคะชั้น6นะ ไป ทุกคนมาเร็ว ไม่มีขาตั้งกล้องนะ ทุกคน
อยาก
มาไหนวะเนี่ย
ไม่มีนาฬิกาเหรอ
ข้างหลัง
ผู้เล็กผู้เล็ก
สามย่านได้เลยโอ้
อุ้ยอุ้ยมา
โอ้ย
มาเข้าประตูมา
โอ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะทำโดรนเป็นนาฬิกา นับถอยหลัง
ทำไปแล้วเมื่อกี้5 นาที
พี่อันนี้เปิดแสง
โอ้ย มาทะลุมาทะลุ มาทะลุมิติไม่มีคนมาดูเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้นี่ไงโอ้โหโดนบัง